โอ้โยนเลยแค่นี้ไปไหนบ้าง
พี่แชมป์มาร้องนำร้องก่อนเรา To you พี่แชมป์มาร้อง Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้เย้
น้องคิมก็ร้องสิลูก
หลับตาอธิษฐานกันลูก
นี่ปิดไฟทำไม
แชมป์มานี่เร็ว วางแคนดี้ลง
อธิษฐานแล้ว
ทำไมอ่ะ
ให้แคนดี้มันนุ่มอธิษฐาน
เดี๋ยวฝนปิว
แข็มเลยเดี๋ยวมันตะกุยตะไก
มาเมโลละลายแล้วอ่ะ
Happy birthday
ฮะ
มันละลายได้ไง เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเทียนดับ แม่เดี๋ยวเทียนดับฉันอยากเป่า
อ้าว Happy birthday อธิษฐานว่า
อธิษฐานว่าขอให้เรียนเก่งๆมีสุขภาพแข็งแรงแค่นั้นเป่าเลยนะ
เออ
ค่ะ
โอ้โห
ปอดเล็ก
โอ้
กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไป
โอ้ โอ้ โอ้
กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไป
แคนดี้
เปิดไฟ
ได้กลิ่นไหม
ไอ้อาจารย์มาลงคิม
อ่ะเปิดไฟ เปิดไฟ